เบลล่า ราณีสร้างมูลค่าสื่อกว่า 23 ล้าน เรียกได้ว่าสวยและรวยมากสำหรับเบลล่า ราณี ที่กลับมาใช้สถานะโสดได้พักใหญ่แล้ว และตอนนี้การงานเธอก็ปังสุดๆไปเลย คิวงานแน่นยาวเหยียดไปหมด ไม่ว่าจะละครพรีเซนเตอร์หรือว่างานโชว์ตัวต่างๆ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยปังไม่ไหวขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปแล้ว และก่อนหน้านี้เบลล่าราณีก็ได้ร่วมเข้าชมแฟชั่นวีค Season Fall Winter 2023 เสื้อผ้าผู้หญิงที่เพิ่งจบลงไปช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นแบรนด์แฟชั่น luxury ระดับแถวหน้าของวงการ ล่าสุดได้มีรายงานจากแพลตฟอร์มที่เก็บสถิติ แล้วก็วัดผลการเคลื่อนไหวของวงการแฟชั่นบนโซเชียลมีเดีย โดยงานนี้ก็ได้เผยเอาไว้ว่าเบลล่าราณีนั้นเป็นหนึ่งในคนดังของโลกในมิลานแฟชั่นวีคที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เพราะว่าหลังจากเธอไปชมแฟชั่นโชว์ Fall Winter 2023 ของ Fendi เบลล่าก็ได้สร้างมูลค่าทางสื่อโซเชียลกว่า 6.64 แสนดอลลาร์ หรือประมาณ 23 ล้านบาท จากการลงคอนเทนต์ 7 ครั้ง ท่ามกลางแฟนคลับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยทีเดียว